นี่ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ รถอีต๊อกนะครับรถอีต๊อกชาวบ้านแถบนี้เขาเรียกรถอีต๊อก จะเป็นกึ่งเสือภูเขานะครับกึ่งเสือภูเขา รถคันนี้ไม่ได้ใช้ โครงรถไถนาเดินตามนะครับท่านผู้ชม ใช้เป็นเกียร์ฮะใช้เป็นเกียร์ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆนะเป็นใช้เป็นเกียร์ ลูกเกียร์อะไร นี่นี่นี่เกียร์นี่ลูกเกียร์น่าจะเป็นพวกเกียร์บิ๊กเอ็มนะแล้วก็ เฟืองท้ายนี่ก็ จะเป็นเฟืองท้ายรถปิกอัพนะครับความกว้างก็ถ้าเท่ากับรถปิกอัพเลยนะฮะ ความกว้างหน้าหลังก็เหมือนกับรถปิกอัพเลยครับ วิ่งวิ่งดีนะฮะวิ่งเร็ว นี่แต่ว่าขับเคลื่อนด้วย คูโบต้านะฮะ โอ้น่าจะบรรทุกสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะฮะท่านผู้ชม นี่เห็นไหมขึ้นเขาน่าจะดี อืม โอ้แปลกๆฮะแปลกๆ <laughs> เครื่องนี้เป็นเครื่องของ อ่าร้อยสิบครับ ร้อยสิบ คูโบต้าร้อยสิบแรงอันนี้สิบเอ็ดไม่ใช่ร้อยสิบแรงฮะขออภัยสิบเอ็ดแรงนะฮะคูโบต้าสิบเอ็ดแรง นี่ โอ้โห ถึงจะเก่าแบบนี้นะครับแต่ว่าหาเงินได้เป็นแสนนะครับท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าหาเงินได้เป็นแสนเพราะว่าบริเวณแถวนี้นะจะทำสวนมะขามหวานนะครับ สวนมะขามหวานแล้วก็ ข้าวโพดมันสำปะหลังทั้งนั้นเลยนะ ดูเบาะ โอ้เบาะมีเบาะคู่ด้วยนะฮะ <laughs> เบาะคู่ด้วย นี่ไม่รู้ผลิตมาจากไหนนะ ไดสตาร์ทสตาร์ทมือด้วยนะ มีไดสตาร์ทด้วยเพื่อนๆเห็นไหม โอ้โหสุดยอดสุดยอด เป็นยังไงฮะท่านผู้ชม